แหวนแก้วนางขวัญหรือว่าแก้วจอมขวัญจากบ่อแม่วะอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ แหวนวงนี้วัดขนาดเม็ดได้อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งคูณหนึ่งจุดสี่ เซนติเมตรค่ะ นำมาขึ้นเรือนด้วยเงินแท้ เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทรงเรือนเป็นแบบน่ารักนะคะ มีหนามเตยล็อกทั้งสี่มุมเลยค่ะ ด้านข้างของแหวนนะคะเป็นลวดลายดอกไม้ที่ฉลุเรียบร้อยแล้วค่ะ แหวนวงนี้นะคะ มีเนื้อแก้วที่สวยใสไร้ตำหนิเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ แก้วเม็ดนี้เป็นแก้วที่มีผลึกสีม่วงด้านในด้วยค่ะ แหวนวงนี้นะคะสามารถที่จะใส่ได้ทุกนิ้วเลยค่ะ เพราะว่าสามารถที่จะปรับไซส์ได้เองเลยค่ะ เนื้อแก้วสวยใสนะคะ มองผ่านแสงค่ะเราจะเห็นนะคะว่ามีผลึกสีม่วงอยู่ด้านในค่ะ กลิ้งกับแสงก็จะเห็นเลยนะคะว่ามีผลึกที่สวยงามอยู่ด้านในนะคะ กลิ้งไปกลิ้งมาก็จะเห็นค่ะว่ามีประกายสีม่วงสะท้อนออกมาให้เราเห็นชัดเจนและสวยงามมากๆเลยค่ะ แหวนวงนี้นะคะถึงแม้ว่าขนาดเม็ดจะเล็กแต่ด้วยตัวเรือนนะคะเขาชูเม็ดให้โดดเด่นค่ะ มีความสวยงาม ถือว่าเป็นแหวนที่มีความสวยงามและเปี่ยมล้นด้วยอิทธิคุณนะคะ เราลองมาฟังดูกันค่ะว่าแก้วนางขวัญเขามีคุณทางด้านใดบ้างนะคะ แก้วนางขวัญหรือว่าแก้วจอมขวัญค่ะ เป็นแก้วที่มีสีม่วงเข้มหรือว่าสีอ่อนนะคะ บางเม็ดค่ะเขาก็จะมีผลึกสีม่วงๆอยู่ด้านในด้วยนะคะ เมื่อนำมาสะท้อนกับแสงแล้ว เราจะเห็นค่ะว่าผลึกสีม่วงที่อยู่ในเม็ดนั้นมีความสวยงามชัดเจนมากๆเลยค่ะ ตามโบราณนะคะ มีความเชื่อมาแต่โบราณเลยค่ะว่า แก้วนางขวัญจะให้คุณทางด้านจิตใจค่ะ จะช่วยระงับความฟุ้งซ่าน เวลาที่ใครนะคะมีจิตใจที่กำลังฟุ้งซ่านคิดมากนะคะ แก้วนางขวัญเขาจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดในจิตใต้สำนึกด้วยค่ะ ทำให้มีสติแล้วก็มีปัญญาที่ดีขึ้นค่ะ มีสมาธิสูง และยังช่วยเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมอีกด้วยนะคะ ให้โชคทางด้านความรักค่ะ การพบคู่ครองหรือว่ามีคู่ที่เหมาะสมค่ะ ใครนะคะที่สวมใส่แก้วนางขวัญก็มักจะโชคดีในเรื่องของคู่เสมอๆค่ะ รวมไปถึงความเจริญรุ่งเรือง เกียรติยศชื่อเสียง อำนาจวาสนาบารมีสูงค่ะ ช่วยส่งเสริมให้ทรัพย์สินเพิ่มพูนนะคะ ถ้าหากว่าทำการค้าขายก็มักจะขายดีมากกว่าคู่แข่งค่ะ หน้าที่การงานก็เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองค่ะ ช่วยเรียกทรัพย์กักทรัพย์นะคะ ถือว่าเป็นแก้วที่ให้ความอุดมสมบูรณ์ ความร่ำรวยทรัพย์สินเพิ่มพูนค่ะ มีโชคลาภมั่งมีมั่นคงนะคะ การเป็นอยู่ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยนะคะ เมื่อสวมใส่แก้วนางขวัญแล้ว และไปเจรจากับใครก็มักจะเป็นต่อเสมอค่ะ มีความแคล้วคลาดปลอดภัยและยังช่วยป้องกันภัย และยังถือว่าเป็นแก้วที่มีอานุภาพในการปกป้องเจ้าของ ให้พ้นจากมนต์ดำอาถรรพ์ต่างๆอีกด้วยนะคะ ตำนานก็ยังสืบทอดมาอีกนะคะว่าแก้วนางขวัญหรือว่าแก้วจอมขวัญเป็นแก้วที่นิยมถวายบูชาสักการะพระบรมสารีริกธาตุอีกด้วยค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะชื่นชอบแก้วนางขวัญวงนี้นะคะ ซึ่งเป็นเม็ดแก้วที่มีผลึกสีม่วงด้านในด้วยค่ะ และตัวเรือนนะคะก็ยังสามารถที่จะปรับขนาดเองได้ด้วยนะคะ ท่านสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าคลิปติดต่อสอบถามได้โดยตรงกับแอดมินเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันมาโดยตลอดค่ะ ว่าแอดมินจะหาของดีหาของสวย มาให้ท่านเลือกชมเลือกจับจองเป็นเจ้าของกันอีกนะคะ ไว้เจอเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ